ถ้านำพระเครื่องไปให้ผู้อื่นเช่าต่อ วงเล็บเนื่องจากมีเยอะ จะเป็นบาปไหมครับเหมาะสมไหม ในเรื่องเกี่ยวกับการขายพระเนี่ยนะ เดี๋ยวไม่รู้พูดไปจะกระทบกระทั่งหรือว่าจะเกิดความสะเทือนใจแก่ผู้ที่ นะอยู่ในวงการแค่ไหนนะแต่อันนี้ขอให้มองเป็นอย่างนี้ก็แล้วกันว่าผมพูดออกมาจากมุมมองของคนที่เคารพแล้วก็ศรัทธาพระนะครับคือ เอ่อถ้ายัง เราจะตีราคาพระ นะ เราควรจะ ตีจากวัสดุ ที่ คนเขาอุตส่าห์ทำมาเนี่ยก็เขาเราคงทำเองไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องไปซื้อเขาเนี่ยแต่ว่าซื้อมากะจะเอามาบูชาและสิ่งที่ จะเอามาบูชามันก็อยากจะให้ เป็นวัสดุที่มีความพิเศษมีความ มีค่านิดนึงนะถ้าหากว่าเราไปจ่ายเงินที่จะซื้อสิ่งที่เขาทำมาสมราคาวัสดุเนี่ยมันมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าหากว่าเป็นในกรณีของพระเครื่องคือทำมาจากดินเนี่ยนะสมัยก่อนเมื่อร้อยปีที่แล้วเกจิอาจารย์เนี่ยท่านอุตส่าห์ทำขึ้นมานะไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลยเอามาแจกญาติโยมเพื่อรักษาศรัทธาของเอ่อพุทธศาสนิกชนให้มีความเคารพให้มีความยำเกรงพระสงฆ์องค์เจ้า ให้มีความรู้สึกว่าพุทธศาสนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือว่าช่วยให้ เกิดขวัญและกำลังใจแก่ทหารที่ไป เอ่อเหมือนกับออกรบนะแล้วก็ปกป้องชาติอะไรแบบนั้นข้าศึกมารุกรานก็ไปปกป้องท่านก็ ทำให้ไปแล้วทีนี้พอพบว่าเออมันมีฤทธิ์มี ความคงกระพันชาตรีนะก็กลายเป็นของมีราคาขึ้นมาจากความวิเศษขึ้นมาจาก ความ มี มนต์ขลังนะของครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีมีฤทธิ์มีเดชนะครับอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการบูชาพระด้วยความเคารพเลื่อมใสแล้วแต่เป็นการเห็นพระนะตีตีค่าพระเครื่องเนี่ยเป็น เป็นเอ่อคล้ายๆกับ เสื้อเกราะกันกระสุน หรือว่าบางคนมองเป็นยิ่งกว่านั้นเป็นคล้ายๆกับเสน่ห์ยาแฝดอะไรแบบนี้จะมาดึงดูดให้ใจคนอื่นมาติดมาหลงนะฮะนี่ไม่ใช่ความเคารพพระแล้วนี่ไม่ใช่ความเลื่อมใสบูชาแล้วนี่ไม่ใช่การแสดงออกซึ่งความศรัทธา ในพระพุทธเจ้าแล้วนะแต่เป็นการ อยากหวังหาเงินนะครับเห็นเรามีต้นทุนอยู่มีพระเครื่องเป็นต้นทุน ก็ไม่เหมาะนะถ้าในมุมมองของผมนะครับไม่เหมาะเลย แล้วเท่าที่ทราบมา เอ่อเท่าที่เห็นมาคนที่เล่นพระเครื่องในลักษณะของการซื้อมาขายไปนะไม่ไม่ได้มีความเคารพเลื่อมใสเนี่ยน่าจะหมองลงเรื่อยๆนะคือคือบางคนหน้าตาอาจจะยัง ดูดี ยังเหมือนกับอาเซียเนี่ยเพราะว่ารวยกันเป็นล้านขายทิ้งหลายแสนหรือว่าหลายหมื่นอะไรแบบนั้นเนี่ยนะแต่ว่า คือเท่าที่สังเกตลักษณะจิตใจเนี่ยจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะเห็นพระ เห็นเจ้าเนี่ยเป็น เครื่องมือหากิน ไม่ใช่เห็นเป็นเหมือนกับ สิ่งที่เราจะเคารพบูชาสังเกตได้ง่ายๆคนที่ เล่นพระในลักษณะซื้อขายนะแบบเหมือนเก่งกันเป็น เอ่อ เก็งกำไรกันนะคล้ายๆคอนโดคล้ายๆบ้านอะไรเนี่ยนะจะ ไม่ค่อยมีศีลธรรมกันเท่าไหร่นะอันนี้จากจากมุมมองที่ผมตั้งข้อสังเกตโดยส่วนตัวนะไม่ไม่ไม่ได้ว่าใครไม่ไม่ได้บอกเหมารวมนะแต่แต่คือเท่าที่เห็นเนี่ยคือมีคนรู้จักนะก็เหมือนกับเดิมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับพระสงฆ์องค์เจ้าแหละไม่รู้จะเคารพหรือไม่เคารพแต่พอเข้าไปอยู่ในวงการพระเครื่อง เห็นเป็นของค้าของขาย นะเห็นพระเป็นของค้าของขายเอาพระพุทธเจ้ามาว่ากันเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นหมื่นมาต่อรองราคากันอย่างเดียว ไม่ได้นึกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีความน่าเคารพอย่างไรมีความน่าศรัทธาน่ากราบไหว้อย่างไร มันมันคล้ายๆกับว่าใจเขาเนี่ยไหว้พระไม่ลงนะ เห็นคือพอเห็นพระเนี่ยตีเป็นราคาหมดบอกพระองค์นี้ไม่มีราคา พระตามบ้านพระที่อยู่ ตาม นะหิ้งพระอะไรแบบนี้เนี่ยไปมองว่าอย่างนี้ไม่มีราคา คือใจมันตีขึ้นมาเอง เพราะว่ามันมันตีราคาซื้อขายกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แต่พอเห็นโอ้นี่พระสมเด็จนี่มีค่าหนึ่งล้าน แบบนี้นะจิตใจเนี่ยมันมันไปหมกมุ่นกับการตีราคาพระ แล้วจะเอาใจที่ไหนเอาความเลื่อมใสมาจากที่ใด มากราบไหว้พระพุทธเจ้าได้ แล้วพอไม่เลื่อมใสไม่ศรัทธาจริงเห็นพระเป็นเครื่องมือทำมาหากินอย่างเดียวเนี่ยนะ ในที่สุดแล้ว มันก็เหมือนกับว่าศรัทธาของชีวิตเนี่ย มันทุ่มไปที่ไหนทุ่มไปที่เงิน เงินหลักแสนเงินหลักล้านเนี่ย มันมีค่ายิ่งกว่าพระ ขายพระได้กัน ได้เงินไงคือมันก็เลยมองว่าเงินเนี่ยมีค่ายิ่งกว่าพระ นี้ถ้า เอ่อของเราเนี่ยนะ คือ เอ่ออย่าเสี่ยงดีกว่าคือผมเข้าใจแหละว่าน้องธำรงศักดิ์ยังไม่ได้มีจิตใจแบบนั้น นะอย่างเนี่ยในคำถามนี้ก็คือว่า ไปให้ผู้อื่นเช่าต่อแล้วก็ตั้งใจว่าเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปทำบุญช่วยเหลือวัดและผู้เดือดร้อนนะแล้วก็เอามาใช้จ่ายส่วนหนึ่ง ทีนี้คือในความเป็นจริงเนี่ยนะถึงแม้ว่าเราจะตั้งใจไว้แต่แรกเช่นนั้น แต่ว่า นะทำทำไปเนี่ยมันจะเผลอนะมันจะเพลิน มันจะไม่ค่อยรู้สึกตัวเนี่ยเวลาได้เงินมานะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันทำได้นี่แล้วก็เลยถูกชักจูงเข้าสู่เส้นทางแบบนั้นโดยไม่รู้ตัวนะอันนี้ก็เป็นความเห็นนะก็อย่าอย่าไปมองว่าผมเอ่อไป ตั้งใจกระทบกระทั่งคนที่อยู่ในวงการอะไรแหละนะก็คนที่อยู่ในวงการผมก็เข้าใจว่ามีหลากหลายที่ยังเคารพยังบูชาพระหมายถึงว่าพระสงฆ์องค์เจ้าแล้วไปทำสังฆทานอะไรแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคนที่มีจิตใจดีงามแล้วก็ตั้งใจรักษาศีลก็ยังมีอยู่นะแต่ตรงนั้นต้องระวังจิตระวังใจกันมากทีเดียวถึงได้สามารถจะ ดำรงอยู่ในความศรัทธาดำรงอยู่ในความ มีใจเคารพพระได้นะคือไม่ไม่ใช่เห็นพระเป็นเพราะเพราะผมก็รู้จักพี่อยู่คนหนึ่งนะก็มีชื่อเสียงพอสมควรแหละ เป็นเป็นเซียนพระเลยนะแล้วทุกวันนี้เนี่ยก็ คือไม่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ วงการค้าขายหรอกแต่ว่าเห็นพระเนี่ยสามารถตีราคาได้บอกได้ว่าเป็นของจริงหรือของไม่จริงนะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากทีเดียวแหละแต่ตัวท่านเองเนี่ยก็ ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับวงการ ค้าขายคือคือใครเอาพระมาให้ดูเนี่ยดูให้ได้แล้วก็เหมือนกับบอกได้ว่าทำในสมัยไหนนะบอกได้ทีเดียวแหละว่า มี ความขลังหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะแต่ว่า จะ ส่วนเรื่องราคาอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ